สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Funny Mommy Talk ทุกท่าน ขอบพระคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามและการร่วมสนุกในเพจ และคำถามหลังบ้านนะคะ วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนอื่นกด
ไลค์กดแชร์
กด กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อติดตามพวกเราในคลิปใหม่ ๆ กันนะคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลย วันนี้เราพาน้องๆ มาฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น เกี่ยวกับโรงแรมและสถานที่ท่องเที่ยวกันนะคะ เพจของเราได้รับการรับรองคำศัพท์จาก Teacher g e r b e n และ Teacher t o m i d a เราได้รวบรวมคำศัพท์และวิธีการสอนเด็กๆ ไว้ในหนังสือสอนสามภาษานะคะ ใครสนใจใส่หัวใจไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ เราจะติดต่อไปนะคะ แนะนำผู้ดำเนินการสองสาวกันนะคะ
ดีจ้าค่ะ เด็กหญิงซาเรียเลยค่ะอายุหกขวบค่ะลาดาค่ะ ชื่อเด็กหญิงปรดาบัวงามค่ะอายุหกขวบค่ะ
โรงแรมนี้สะดวกสบายมากค่ะ ราคาก็ประหยัดมากๆเลย อยู่ใกล้กับตลาด ร้านสะดวกซื้อตลาดชุมชน และที่สำคัญเนี่ยติดกับอุทยานมรดกโลกอยุธยาเลยนะคะ ทั้งวัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วัดมงคลบพิตรวัดพระศรีสรรเพชญ์และบึงพระรามค่ะ น่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ เด็กๆ เราเรียกวัดในภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Temple.
again
Temple.
ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะ
お寺。
เด็กๆ คะ แล้วสวนสาธารณะเราเรียกในภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ park ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะ
公園。
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์ในโรงแรม และชมภายในโรงแรมบ้านวันเลิฟกันนะคะ ไปกันเลย
ว้าวบรรยากาศสวยจังเลย
ว้าว เราไปดูห้องพักกันนะคะ โอ้ ห้องสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ มีระเบียงให้สูดอากาศ มองไปเห็นอุทยานมรดกโลกเลยค่ะ ไหนเรามาดูข้างนอกกันนิดนึงค่ะ ว่าเป็นยังไง เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ เด็กๆ เราเรียกระเบียงว่าอะไรคะ balcony
Balcony.
again balcony very good ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะ
Balcony.
バルコニー。
อ่า เรามาดูคำที่สองกัน อ่าโต๊ะที่เรานั่งด้านนอกเนาะที่เราที่เราเห็นกันอะเราเรียกโต๊ะว่าอะไรลูก
Chair.
and table
Table.
very good again chair and table very good ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรคะ
Table.
いすとテーブル。
very good คำศัพท์คำต่อไปกันนะคะ เราเรียกเตียงว่าอะไรนะ
Bed.
again
Bed.
ภาษาญี่ปุ่นอะไรเอ่ย
ベッド。
ต่อมา แล้วหมอนล่ะคะเด็กๆ หยิบมาเลยสีขาวค่ะ เราเรียกว่าอะไรหนึ่งสองสาม
Pillow.
again
Pillow.
ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
まくら。
โอเคคำต่อไป ผ้านวมไหนเราหยิบผ้านวมขึ้นมาสิคะผ้านวมผ้าห่มอะค่ะ ที่ลิจังนั่งทับอยู่ค่ะ อ่าโชว์ขึ้นมา เราเรียกผ้านวมว่าอะไรนะคะ do it
Do it.
again
Do it.
do it ภาษาญี่ปุ่นอะไรเอ่ย
布団。
คำต่อมา ไหนลองหยิบผ้าปูขึ้นมาสิคะ ผ้าปู เราเรียกผ้าปูในภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ sheet
Sheet.
again
Sheet.
ภาษาญี่ปุ่นอะไรเอ่ย
シーツ。
ต่อมาคำต่อมาค่ะโคมไฟ ไหนชี้โคมไฟสิคะอยู่ไหน โคมไฟเราเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Lamp.
again
Lamp.
ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรเอ่ย
ランプ。
อ่าต่อมาค่ะ และผ้าเช็ดตัวล่ะคะเด็กๆ เราเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรเนาะ
Pillow. Pillow.
no no towel
Towel.
again
Towel.
very good ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะ
タオル。
Towel.
อ่าคำต่อมานะคะ โต๊ะตัวนี้เราเรียกโต๊ะอะไรคะเด็กๆ
โต๊ะแต่งหน้าค่ะ
แล้วโต๊ะแต่งหน้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ
Dresser.
again
Dresser.
ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรเนาะ
化粧台。
อ่าคำต่อมาเนาะอาจจะเป็นคำสุดท้ายของห้องนี้ อ่า เราไปดูซิห้องอะไรเอ่ย
Bath Bathroom.
โอเค again
Bath Bathroom.
อ่า ภาษาญี่ปุ่นเราเรียกห้องน้ำว่าอะไรคะ
バスルーム。
ว้าว เราไปดูอีกห้องกันนะคะ มีเตียงสองชั้น แล้วก็มีเตียงคู่ด้วยนะคะ เด็กๆ เตียงสองชั้นเราเรียกว่าอะไรคะ
Twin bed.
No bunk bed
Bunk bed.
again
Bunk bed. Bunk
ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรคะ
二段ベッド。
โอเค แล้วเตียงสองเตียงตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ
วันนี้เรานอนกัน
twin
Bed.
one two three twin bed
Twin bed. Twin bed.
ภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่าอะไรเอ่ย
ツインベッド。
อ่า เดี๋ยวเราพาไปดูวิวด้านนอกนิดนึงนะคะ สวยงามมาก ดูสิคะ เห็นบรรยากาศชุมชน บรรยากาศรอบนอก โอ้ มองไปตรงนู้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ อุทยานมรดกโลกนู่นเห็นเจดีย์เลยค่ะ นู่นค่ะ เห็นเจดีย์ชัดเลยค่ะ กล้องได้ไหมคะ กล้องซูมได้ไหมคะ
ได้ครับ
สวยงามมากเลยใช่ไหมคะที่นี่ หากท่านใดประสงค์จะมาพักค้างคืนที่นี่หรือมาเที่ยวอยุธยา สามารถมาพักค้างคืนที่นี่ได้นะคะ หากแจ้งว่ามาจากเพจของเราท่านจะได้รับส่วนลดเป็นพิเศษ ติดต่อได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ พบกับน้องลิจังและน้องระดาได้ใหม่นะคะ ลาไปก่อนทุกคน บายบาย